ลายคนถามว่าทำไมต้องมีก้อนหินมหัศจรรย์ ก้อนหินมหัศจรรย์นั้นน่ะเขาใช้เป็นกลยุทธ์นะเป็นกลอุบายให้คุณโปรแกรมสมองด้านดีตลอดเวลาเมื่อคุณกำก้อนหินเนี่ยคุณจะรู้สึกถึงการขอบคุณตลอดเวลา เพราะที่มานะคะชีวิตโค้ชแพมเนี่ยจะ40ปีละนะคะย่าง นะคะ39 40ละ นะคะ ไม่ใช่นะอันนี้ตอนนี้นะตอนนั้นนะไม่ใช่ นะคะ ไม่เคยขอบคุณเลยไม่รู้ นะคะไม่รู้ นะคะไม่รู้และไม่เคยพอไม่เคยรู้สึกไม่เคยคิดว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรเลย มันเป็นเรื่องปกติที่เข้ามาในชีวิตของฉันไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ตัวเองควบคุมสถานการณ์ได้ ตัวเองควบคุมชีวิตและโลกของตัวเองได้ไม่รู้ นะคะ สำหรับก้อนหินมหัศจรรย์มันเป็นกุศโลบายค่ะ ให้เรากำก้อนหินปุ๊บแล้วขอบคุณรู้สึกขอบคุณ จนกว่าคุณจะเปลี่ยนความคิดใหม่เปลี่ยนทางเดินใหม่เปลี่ยนสมองใหม่ให้เป็นสมองเศรษฐีให้เป็นสมองในการคิดบวกอยู่ที่การขอบคุณอยู่ที่การสำนึกรู้คุณและหนังสือเล่มนี้มีคำหนึ่งที่โค้ชแพมฟังแล้วแบบทึ่งไปเลย นะคะ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณเป็นเรื่องบังเอิญ และคุณไม่ซาบซึ้งขอบคุณกับสิ่งใดสิ่งนั้นจะจากคุณไป